นี่คือการมอบโฉนดต้นยางพาราให้กับเกษตรกรจำนวน ยี่สิบ รายเป็นครั้งแรกของการยางแห่งประเทศไทย ในโครงการรวมใจภักดิ์หลอมรักสืบสานการพัฒนาที่ยั่งยืน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ณ ศูนย์วิจัยยางหนองคาย ซึ่งโฉนดต้นยางพาราเหล่านี้ จะสามารถระบุผู้ครอบครองต้นยาง และที่ตั้งของต้นยางแต่ละต้น จำนวนพื้นที่ปลูกเปรียบเสมือนเอกสารสิทธิความเป็นเจ้าของต้นยางนั้นๆ เกษตรกรที่ได้รับโฉนดต้นยาง สามารถนำไปเป็นหลักประกันสินเชื่อ เพื่อเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการประกอบอาชีพและเพิ่มรายได้ จากการซื้อขายแลกเปลี่ยนคาร์บอนเครดิต รวมถึงได้สิทธิ์ในการรับความช่วยเหลือจากมาตรการของภาครัฐ โดยดอกเตอร์เพิกเลิศวังพงศ์ประธานกรรมการการยางแห่งประเทศไทย ชี้ให้เห็นภาพชัดๆว่าข้อมูลต้นยางที่ได้จากการออกโฉนดต้นยางนั้นสามารถนำมาวิเคราะห์คาดการณ์ปริมาณยางที่จะออกสู่ตลาดในแต่ละช่วงเวลา เพื่อใช้ในการวางแผนบริหารจัดการได้ ซึ่งโฉนดต้นยางมีความแตกต่างจากโฉนดที่ดิน เพราะจะมีการระบุต้นยางแต่ละต้น จึงเป็นประโยชน์อย่างแท้จริงในแทบทุกด้าน โดยสิ่งที่เกษตรกรต้องการมากที่สุด นั่นคือเรื่องของราคายาง ซึ่งปัจจุบันพบว่ามูลค่าของยางพาราเพิ่มมากขึ้น ทำให้ปีนี้มั่นใจว่าเมื่อถึงปลายปีตัวเลขมูลค่ายางพาราจะทะลุ สามแสน ล้านบาท สูงสุดในรอบ สิบ ปี
ยางเนี่ยต่างจากโฉนดที่ดิน เพราะมันเป็นโฉนดของต้นยางแต่ละต้นนะเปรียบว่าตอนนี้ประชาชนเรามีมีบัตรประชาชนมี ไอ ดี card ต้นยางทุกต้นก็ต้องมี ไอ ดี card เหมือนกัน เพื่อที่เป็นต้นกำเนิดในการที่จะนำสินค้าไปสู่โลก ในการที่ผลิตเป็นผลิตภัณฑ์และสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ในเรื่องของเรื่องรักโลกเรื่องของคาร์บอนเครดิต เรื่องของ อี ยู ดี อาร์ และเรื่องของกรรมสิทธิ์ในต้นยางที่อยู่ในประเทศไทย
และอีกสิ่งที่สำคัญในงานรวมใจภักดิ์หลอมรักสืบสานการพัฒนาที่ยั่งยืน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น นั่นก็คือการน้อมนำศาสตร์พระราชา สวนยางอริยเกษตร มุ่งจัดการสวนยางแบบเกษตรผสมผสานสู่ความยั่งยืน ด้วยการผสมผสานสมดุลใน สาม ส่วน ได้แก่ สืบสานในสิ่งดี รักษาในสิ่งเดิม และต่อยอดสู่สิ่งใหม่เพื่อให้เกิด สาม สิ่งนั่นก็คือ ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ให้กับเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยพื้นที่ของศูนย์วิจัยยางหนองคาย จัดเป็นพื้นที่โชว์สวนยางอริยเกษตร ที่มุ่งสนับสนุนการทำสวนยางที่ลดต้นทุน ไปพร้อมกับการเพิ่มปริมาณผลผลิตยาง ให้แก่ชาวสวนยางอย่างเป็นรูปธรรม โดยน้อมนำศาสตร์ของพระราชา มาใช้เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงด้านการส่งเสริมสิ่งแวดล้อม และอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ อีกทั้งเกษตรกรชาวสวนยางสามารถเรียนรู้การสร้างรายได้ ระหว่างการรอเปิดกรีดยาง เพื่อเก็บเกี่ยวผลผลิต มีรายได้เสริมจากการทำเกษตรชนิดอื่นๆ ในพื้นที่ของตนเองอีกด้วย
ได้หลายขั้นตอนเลยนะครับ การเพิ่มผลผลิตก็เป็นแนวทางหนึ่งนะครับ การเพิ่มราคาแล้วก็เป็นหัวใจหลัก ตามที่ได้แถลงต่อสภาผู้แทนราษฎรไว้ว่า ภายใน สี่ ปี เกษตรกรต้องมีรายได้เพิ่มเป็นสามเท่านะครับโดยเฉพาะยางพาราของเรานะครับราคากำลังดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ส่วนเรื่องของพันธุ์ยางนั้นนับว่าเป็นสิ่งสำคัญไม่น้อยไปกว่าสิ่งอื่น โดยการยางแห่งประเทศไทยได้มีการคิดค้นและพัฒนาพันธุ์ยางใหม่ อาร์ อาร์ ไอ ที สามเก้าศูนย์สี่ ซึ่งมีความต้านทานต่อโรคทางใบ และสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตในปริมาณที่มากขึ้น ซึ่งได้มีการนำมามอบให้กับเกษตรกร ผู้นำชาวสวนยาง ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานั้น นับเป็นก้าวสำคัญของการพัฒนายางพาราของไทย ที่จะทำให้เห็นถึงความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ให้กับเกษตรกรไทยอย่างแท้จริง